และนี่คือกะเพราที่ปลูกได้2คืน นี่ พอตอนแรกเราเพาะพันธุ์ใส่เพาะกิ่งพันธุ์ใส่ถุงไว้ ตอนนี้ปลูกลงไปในกระถางได้ประมาณ2คืนเนี่ย2คืนก็คือแบบสดใสนะ แล้วก็ คือไม่มีตายสักต้นเดียวกะเพราปลูกง่าย ง่ายมากจริงๆนี่ ไม่มีตายแล้วตอนนี้ก็ออก สามอะไรนะ3กิ่งแล้วด้วยนะ อันนี้เป็นที่เราเพาะไว้ในถุงแล้วก็เอามาลงดิน แต่ว่าต้นนี้จะสูงยังไม่ได้ตัดแต่ง ส่วนนี้ที่เราปลูกไว้ตั้งนานแล้ว แล้วก็ได้กินมาโดยตลอด นู่นอีกต้นหนึ่งที่เราปลูกไว้ตั้งนานแล้วก็คือได้กินมาโดยตลอด เราเองอ่ะไม่ใช่จะปลูกแต่กะเพรานะ ก็คือปลูกทุกสิ่งทุกอย่างเลย เท่าที่แบบอะไรที่ลงไปในกระถางแล้วก็ดูแลได้ง่ายๆ เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะปลูกไว้ คือปลูกไว้กินเองในครัวเรือน เนี่ยผักบุ้งผักชีกุ้ยช่าย กระเพราข่า ต้นอะไรเราลืมชื่ออีกแล้วนะ ต้นนี้เราลืมชื่อเดี๋ยววันหน้าก็จะเล่าให้ฟัง ตะไคร้มะกรูด มะขาม นู่นมะขาม แล้วก็จะมีต้นอะไรนะต้นอะไรนะเดี๋ยวต้นกระถิน ต้นกระถิน ผักขม ผักขม แต่บางครั้งการปลูกต้นไม้ก็ต้องดูแลให้ทั่วถึง ถ้าไม่ทั่วถึงก็จะเป็นออกมาแบบนี้ เศษคือกะละมังที่แตกก็ใช้ได้นะ แล้วก็อะไรที่ถูกไอ้ถังถูบ้าน กล่องโฟม คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราเอามาประยุกต์ใช้กับการปลูกผักของเรา คือได้ทั้งหมดเลย เดี๋ยววันนี้เราจะถ่าย location สวน แต่ตรงนี้ไม่ใช่สวนของเรานะ พอสวนของคนอื่นก็จะให้ดู location สวนด้วยนะ นี่ ว้าว ตรงนี้คือเนี่ยทุ่งกว้างที่เราเห็นเนี่ยบริเวณเนี้ยจะเป็นสวนข้าวโพด ถ้าใครไม่เคยเห็นต้นข้าวโพดเนี่ยข้าวโพดจะประมาณนี้นะ ข้าวโพดนี่เวลาต้นเล็กๆจะสวยงามมากเลย น่ารัก เป็นแบบก้าข้าวโพดอะต้นกล้าข้าวโพด แต่ข้าวโพดเนี่ยเขาจะเอาลงไปในดินนะ แล้วก็เอาเม็ดลงไปในดิน แล้วก็ไม่มีการโยกย้าย แล้วก็จะได้กินตรงนั้นเลย การลงผักทุกชนิดก็คือต้องดูแลเอาใจใส่ อย่างที่เราปลูก อย่างกะเพราที่เราปลูกที่เราเล่าให้ฟังอ่ะ กว่าจะได้ปลูกมานะ กว่าจะได้เอามาลงดิน เราต้องเอาไปลงถุงเล็กๆก่อน ถุงเล็กๆ แล้วก็พอเขาออกรากติดต้นเราถึงจะเอามาลงกระถางนะ กว่าจะได้วันนี้คือรอเวลาหลายวันเลย เดี๋ยววันนี้เราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่